สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับนัทนะครับ ISUZU Truck for Sale ครับวันนี้เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ โชว์รูมของเรานะครับก็อยู่ริมถนนมิตรภาพเลยนะครับมาจากสระบุรีก่อนจะวิ่งเข้าตัวเมืองโคราชนะครับอยู่ซ้ายมือก่อนจะเลี้ยว บายพาสไปทางขอนแก่นนะครับก็ถ้ามาไม่ถูกก็โทรหาเซลนัทได้ที่เบอร์ 0895220077 นะครับหรือว่ายุคนี้สบายกว่านั้นนะครับถ้าลูกค้าดูคลิปเข้าใจดีแล้วแล้วก็เลือกรถโดยการคุยผ่านทางการโทรหรือว่าการไลน์มาสอบถามทางเซลนัทเรียบร้อยแล้วนะครับมั่นใจแล้วนะฮะก็สามารถที่จะโอนจองออนไลน์ได้เลยนะครับ เข้าบัญชีบริษัทคิงยนต์จำกัดนะครับปลอดภัยไม่เสียเวลาเดินทางมาโชว์รูมนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าอยู่ไกลเรามีบริการนำรถไปส่งถึงบ้านลูกค้าถึงที่เลยนะครับผม แล้วก็พร้อมกับเซลนัทก็ไปส่งรถนะฮะแล้วก็อธิบายการใช้รถการดูแลรักษาให้เสร็จสรรพเลยนะครับการรับประกันเราก็มีการรับประกันจากทางตรีเพชรอีซูซุเซลให้ 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับสามารถเข้าศูนย์บริการอีซูซุมาตรฐานได้ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับก็เป็นเจ้าตัวเล็กสุดหล่อ บึกบึนนะครับพร้อมใช้งานนะฮะเป็นรถดัมนะครับ วันนี้นะครับรถไซส์นี้นะครับเป็นรถดัม6ล้อขนาดเล็กเหมาะกับงานประเภทไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันในเนื้อหารายละเอียดในคลิปกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ครับรถดัมน้อยคันนี้นะครับ ก็ไซส์เล็กกระทัดรัดน่ารัก เหมาะสมกับการวิ่งบนถนนที่คับแคบหรือเข้าซอยอะไรต่างๆนะครับที่มีความคับแคบนะฮะ ธุรกิจที่เหมาะมากๆก็อย่างเช่นผู้รับเหมาก่อสร้างอย่างนี้นะครับก็ บางครั้งเข้าไปสร้างบ้านในซอยแคบๆนะครับ ต้องเอาทรายเอา ปูนนะครับ อิฐหินอะไรต่างๆไปลงหน้างานหรือ ต้องขนถ่ายนะฮะอย่างเช่นว่า ไปปรับปรุงบ้านนะครับ ทุบเศษปูนเศษอิฐนะครับขนย้ายออกจากหน้างานไปทิ้งที่อื่นนะครับ ก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับรถที่ต้อง เข้าซอกเข้าซอยคับแคบนะครับเพราะว่ารถ6ล้อน้อยหรือ6ล้อเล็กคันนี้นะครับ ความยาวรวมของเขาอะนะตั้งแต่ ด้านหน้าไปจนถึง ปลายสุดนะครับ ความยาวเนี่ยสั้นกว่ารถกระบะนิดหนึ่ง นะครับ ถ้ารถกระบะเข้าได้คันนี้เข้าได้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้น มันสะดวกมากๆนะครับหรืออาจจะเป็น อย่างร้านวัสดุก่อสร้างก็ได้นะครับ ที่ต้องมี รถดัมหลายๆคันก็อาจจะมีคันเล็กแบบนี้สักคันหนึ่งนะครับเอาไว้ส่งของหน้างานในที่คับแคบเข้าถึงได้นะฮะถ้ารถ6ล้อกลางเข้าไม่ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ย เข้าได้สบายมากเลยนะครับ ก็อย่างสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นลูกค้าทางร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ทางอำเภอ ลำทะเมนชัยนะ จังหวัดนครราชสีมานะครับก็ได้ สั่งรถมานะครับ ตอนนี้ก็รถเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะล้างรถนะฮะแล้วก็ นำส่งลูกค้านะครับตามฤกษ์ตามกำหนดของลูกค้านะครับ สำหรับกระบะดัมตัวนี้นะครับก็เป็น กระบะดัมไซส์3 คิวนะฮะ เอาหินเอาทรายไปส่ง ปริมาณประมาณ3คิวนะครับความยาวของกระบะอยู่ที่ประมาณ3เมตรนะครับ ความกว้างก็ อยู่ประมาณ 1.70 เมตร นะครับแล้วก็ความสูงเนี่ยส่วนฝาข้างนะครับอยู่50เซนติเมตรนะครับ อันนี้ไม่มีคอกรั้วด้านบนนะครับ ก็รถวิ่งวัสดุก่อสร้างส่วนใหญ่ก็จะต่อกระบะดัม ประมาณนี้ฮะ หรือถ้าจะต่อคอกก็ต่อเพิ่มขึ้นมา อีก1เส้นหรือ2เส้นนะฮะก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานนะครับ เวลาที่เราจะยกดัมนะครับก็อยู่ที่เกียร์ว่างนะครับเหยียบคลัตช์ให้สุด แล้วก็เข้าคัน PTO นะครับหรือเกียร์ฝาก แล้วก็ดึงคันยกดัมมาข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ ดัมก็จะยกขึ้นนะครับ ถ้าต้องการให้เร็วเราก็เหยียบคันเร่งเติมเข้าไป นะครับ ดัมก็จะยกเร็วขึ้น พอสุดแล้วเราก็เหยียบคลัตช์ลงไปนะครับแล้วถ้าต้องการให้ดัมค้างไว้เราก็ปิดสวิตช์เกียร์ฝากหรือ PTO ดันไปข้างหน้า เอาเท้าออกจากคลัตช์ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ดัมก็จะยกค้างอยู่ เวลาที่เราจะเอาดัมลงนะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ก็เอาคันตัว ยกดัมนะครับ ดันไปข้างหน้า ตัวกระบะดัมก็จะค่อยๆลงเป็นการ ปล่อยน้ำมันไฮดรอลิกกลับคืนถังเก็บน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้แล้วก็ทำการเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ เคลื่อนรถได้นะครับ ไม่ว่าจะไปข้างหน้าหรือถอยหลังก็ตาม สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เซลนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale นะครับ ที่หมายเลข 0895220077 นะครับ แล้วก็เป็น ID Line ด้วยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่อาจจะยังไม่เคยเข้ามารับชมช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถใหม่ป้ายแดง รถบรรทุก ISUZU ทุกรุ่นตัวถังทุกแบบทุกสไตล์การใช้งานนะครับ ตั้งแต่ 4 ล้อกลางหรือว่า 4 ล้อจัมโบ้นะครับ วิ่งไม่ติดเวลา 24 ชั่วโมง จดทะเบียนป้ายเล็กได้นะครับ แบบ ป้ายขาว ตัวหนังสือสีเขียวแบบรถปิกอัพไม่ต้องเปลี่ยนประเภทใบขับขี่นะครับ ไปจนถึง ตัวรถหัวลากขนาดใหญ่นะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดตามการใช้งานตามแต่ประเภทธุรกิจของท่านมาได้นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ บริการอย่างเป็นกันเอง แล้วก็รับจองออนไลน์นะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ฟรี ส่งมอบรถให้ฟรีถึงที่บ้านถึงที่ร้านของท่านนะครับ รวมถึง สาธิตอธิบายการใช้งานการดูแลรักษาแล้วก็ นะ การนำรถเข้าศูนย์บริการ การเช็คระยะต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้รถของคุณลูกค้า อยู่กับคุณลูกค้าไปนานๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่างราบรื่นคล่องตัวเต็มประสิทธิภาพนะครับ สำหรับวันนี้ก็เซลนัทขอตัวลาไปก่อนครับ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ